สวัสดีครับ พบกับผมรถซิ่งดินด่วน Excavator Dump Truck ครับ เปิดงานมาวันนี้ครับ โอ้อากาศไม่ต้องพูดถึงกันเลยทีเดียว ส่งดีเหมือนเดิมครับ กับทีมงานดรเกตครับวันนี้ โอ้ไม่ธรรมดาครับโคตรร้อนเลยวันนี้ อากาศนี่ยังกับจะละลายได้กันเลยทีเดียว นี่มาดูทีมงานครับวันนี้เป็นงานถมที่ปรับที่เตรียมที่จะสร้างบ้านครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดหนองคายครับเหมือนเดิม ที่จังหวัดหนองคายตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมครับ ดูลาดราวก็จะลงไปเทครับ นี่ก็เปิดงานด้วยเจ้า น่าจะเป็นเจ้ามิซูบิชินะครับ เจ้าฮีโน่เนี่ย อ๋อเป็นปีกปีกนกครับ ปีกนกเจ้าฮีโน่ครับเป็นปีกนกรุ่นเก่านะครับคันนี้ สีขาว ทีมงานวันนี้มาหลายทีมมารวมกันครับวันนี้ มาช่วยกันไม่งั้นงานไม่ไม่เสร็จเร็ว วันนี้ทีมงานมาช่วยกัน นี่ก็เท วันนี้ทาง เจ้าของงานเขาบอกว่าจะเอาแค่ร้อยรถครับ แต่คิดว่าหนึ่งร้อยรถเนี่ยคงไม่พอนะครับน่าน่าจะได้เพิ่ม น่าจะได้เอาดินเพิ่มนะครับ น่าจะสักสองร้อยรถน่าจะพอดี ร้อยรถนี้คงไม่พอนะครับ น่าจะสองร้อย เทไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้าฮีโน่ปีกนก คันสีขาวครับ นี่ไปแล้วครับหินสวยๆครับ นี่ส่วนเจ้าน้ำเงินก็มาจอดรอนะครับโอ้โหนี่รอยาวเลย นี่มาจอดรอยาวเลยครับอันนี้ก็เจ้ามิซูบิชินะครับเนี่ย ดูจะเหมือนคันเล็กแต่ว่า แรง นะครับ โอ้ทีมงานวันนี้รถเยอะครับวันนี้ นี่รถไถจากทีมงานดรเกตครับวันนี้ รอบปรับหน้าดินครับ ครับหน้าดินสวยๆครับ จัดไปจัดเต็มเลยทีเดียวครับวันนี้ แข่งกับอากาศร้อนๆสงกรานต์ใช้เงินไปเยอะครับวันนี้ต้องมาหาเงินใช้หนี้ครับวันนี้ ทำงานหาเงินใช้หนี้ นี่ กับเจ้าคูโบต้าสีส้มครับ แรงเหมือนกันนะครับคันนี้ไม่ธรรมดา ทำงานสู้ชีวิตกันไปครับ บรรยากาศก็ทีมงานนี้ก็อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นครับ ปรับดินเทดิน ธรรมดาครับ เราไปจอดรอแล้วครับรอเทเลยวันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ